สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสองร้านมาตลาดตลาดกะได้ของกินหลายเลยพี่น้องเอ้ยมาลงตุ้งจริงทั้งหมักทั่วทั้งสลัดทั้งข้าวปุ้น
หลัง
ทั้งปลาแดกปลาเต้าอุ้มคนลงก่อน ไปละไปทำธุระพี่น้องเอ้ยมันก็เลยสวย
เห็นได้อย่างไรแนว
เลยอยากกินข้าวหวานนี่นะโอ้ได้มีของสื่ออย่าง สิพากันมากินข้าวหวานนี่ก่อนเพราะได้อุ่นท้องพี่น้องเอ้ย เอาแก้ซอยกัน
มาแต่ตลาดมันก็สวยเนาะพี่น้องอยากกินข้าวแล้วนี่ก็เลยว่า
อยากอยากข้าวพี่น้องเอ้ย
ก็เลยว่า
ก็เลยลุยผู้ดีก่อน อ่ะคันใส่เบิร์ดนี่เต็มถ้วยเลยอ่ะเอ้ย
เอาครึ่งหนึ่งก่อน
แบ่งซะ แบ่งแนวละครึ่งซะ
เอาไปสวยบ่
บ่ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากิน หวานน้ำซองร้านเด้อเอาเอาลงเบิดเลยสีแดงอ่ะ
นะ
เออ สีนี่ก็มีอะไร
อย่างเหนียวเลย
อืม
โอ้ จะแซ่บพี่น้องเลย
อืม เอาพอเต็มได้นี่ ลงใส่อีกย่านแต่เต็มเนาะ ว้าโธ่ มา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  ใส่ระบวงอ่าได้ป่ะนี่ อ๋อพี่น้องมามาเด้อมาเด้อมาเด้อ สีมังจากบาท
เอ้าทำกินอีกเลย เล็กก็คือ
มามากินนำกันพี่น้องมา
โอ้ยน้ำมันนี่ ถือคอยเลยเด้ น้ำปลาคุณลองลองลองซีมังกรจากบาทพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ
จะมีฝุ่นขี้งัวนะใส่ขี้งัวซื้ออยู่ คือ
อืม อยากเข่าพี่น้องมันช่วยเติบแล้วนี่นะพอมันนะ
มันสิบ่ฮ้วย ไปเก้าโมงแล้วบ่บาดนี้
อืม ไปส่ง ไปมุกแล้วก็
พากันแวะตลาดเลยพี่น้อง เลยว่าซื้อของมาเฮ็ดกับข้าว
บ่ได้ออกเวียกบ่มื้อนี้ฮะ
บอสิ
เออ ฟังเพลงเบิดมื้อ
เพลงเบิดมือ
<laughs> มาเอาเด้อตู้หั่นเด้อ
เพลงเบิดมือ
กินหวานเลย
แล้ว
มามาเอาวานนำกันนี่
กินหวานกินหวาน
ยาวเด้ เพิ่นเว้าสามมื้อพุ่นเพิ่นเจิมสิบสองโมงกลางคืนเพิ่นจึงเจิม เพิ่นบ่เจิมกลางเว้นเพิ่นเว้ากลางเว้นแล้วมันเจิมแล้วมันบ่จะคักเพิ่นเว้า
อืม เออ
สิบสองโมงกลางคืนเพิ่นเจิมให้เพิ่นเว้าเจิมเจิมได้ สิบสองโมงกลางคืนแล้วให้ สามคืนเพิ่นเว้าเจิม จังมาเอาเพิ่นเว้า
อืมอันนี้นะ
เอาเมื่อพร้อมแล้วจ้ามันบ่คักเพิ่นว่ามันบ่คักในใจหั่นแหละ
อันนี้ คักแล้วของข่อยนี่
เออแนวเพิ่นเจิมให้เนาะ
อืม
ตะกี้ก็ว่าสิเอามาพร้อมมันเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าว่าเอาเมื่อบ่ทันได้ได้พอออกได้แต่ว่ากูนะสามมื้อเพิ่นว่า
เออ
สามมื้อจังได๋ เอาสามมื้อ
ไป บนเดียวกับอาบ่
บ่ไปไปบอนทำเจียนี่ใช่ปะ
บ่นี่นะใกล้ๆนี่
เออเราว่าไปทำเจียนี่
บ่แต่ว่าใกล้ๆนี่เอา มันอาศัยมันใกล้แน่เลยเวลา บ่ได้เอามากันฮอดมื้อแล้วก็ขี่รถแจ้งเอาอยู่
อืม
ไปติดกัน
อืม
ต้นมันใหญ่ๆลบหัวก่อน
ในตู้เย็น
เอามาต่อเอามาต่อแล้วว่าตัวหกอันค่ะ
ตัวไหน
ตัวหกอันตัวมือขึ้นนั่นเด้
ยังแล้วจะอยู่ในห้องนะ
ห้องเวอร์เก้านี่เด้เสียงไออื้ออื้ออยู่
นั่นแหละก็ก็ยังเขาแล้วเอาเขาเมียนยังว่า เขาเขาเมียนอยู่คืน
มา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 กินน้ำกันพี่น้อง
ไว้ให้มันสวยๆจักหน่อยก่อน
โอ้ยอย่าแห้งในทุนนะพี่น้องเอ้ย
อย่าไปน้องนะ
เอา คลิปนี้ก็สิไลลาป่าลาลุงลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
เมาจาปากเซ่ในเด้อพี่น้องเด้อ
บ่าวจ๊ะปากเซพอ มาจับปากเซแล้วก็
<laughs> อัน
สองครอบครัวชาวผู้ไทยอีกพี่น้องเอ้ยขอมุกขอบใจที่เข้ามา ให้กำลังมกกำลังใจบ่าวจ้าที่สร้างช่องใหม่ด้วยจ้าขอมุกขอบใจหลายๆ